สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
ชื่อนายธนาหาเรือนศรีครับ
ค่ะ
ชื่อเล่นโป้ครับ
ค่ะ
สูง ร้อยเจ็ดสิบเก้า น้ำหนัก ห้าสิบห้า ครับ คนบางคนคือมีแฟนเป็นตับ โดนโทรตามกันจนนอนไม่หลับ ทำอะไรมันก็กลัวโดนจับ วันวันหนึ่งเอาแต่คอยสลับ คนรักเยอะไม่มีคนเข้าใจ คนยิ่งแย่เราก็ยิ่งวุ่นวาย รักแวบมันก็แวบมาแวบไป ขอแค่สักคนมารักเราที่หัวใจ คนธรรมดา I'm not a star รักฉันได้ไหม เธอรักฉันได้ไหม ที่หัวใจที่มันเคยอ้างว้าง ขอให้เธอเข้ามาคอยรับฟัง แค่มีเธอข้างๆฉันก็มีทางให้ไป ไม่ต้องให้คนทั้งโลกมารักเรา
เล่นด้วย
แค่คนที่เรารักและรักเราก็พอ ก็ยอมให้คนบางคนไม่รักเรา แค่คนที่เธอ ไปต่อไม่เป็นแล้วครับ
ฉันจะดูว่าเธอจะไปได้ถึงไหนไง ถึงไม่บอกให้หยุดสักที ใจจริงอะอยากบอกให้หยุดตั้งนานแล้วแต่จะไม่หยุดเพราะอยากจะรู้ว่าจะไปได้ถึงไหน คือตอนนี้มันไม่มีอารมณ์มันไม่มีแบบ
มันกลัวพี่ได้ยินหรือเปล่า
เหมือนมายืนท่องสูตรคูณให้พี่ฟังอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่มีแบบอยากเป็นนักร้องจริงเปล่าเต้นได้ไหมคะ
ก็พอได้ครับ
ขอดูหน่อยได้ไหม
ไม่ค่อยได้ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออนัญญาสาวภาคมณีวงศ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อกู๊ดค่ะ อายุ สิบแปด ปีค่ะ ตอนนี้อยู่ปีหนึ่งมกรุงเทพนะคะ
อยากให้วันนี้เป็นแบบวันนั้น ที่เราหลบฝนอยู่ด้วยกัน มีร่มคันหนึ่ง กับใจที่เริ่มสั่น ที่หนาวหรือว่าหวั่นไหวหรือใกล้เธอ ได้แต่ตั้งคำถามแต่ไม่กล้าถามเลยสักครั้ง ได้แต่ตั้งความหวังข้างในหัวใจ
ตอนแรกค่ะแบบโอ้โหซ้อมร้องอย่างดี พอมาจริงๆแล้วเนี่ย เสียงสั่นมากแบบตื่นเต้นมากเลยเจอหน้ากรรมการ
มองตาและตอบคำถามหัวใจ ไม่รู้เมื่อไหร เธอจะได้ตอบมันสักที
เตรียมตัวไม่ถูกอะไรเงี้ยแบบกว่าจะหาเพลงได้ที่มันเข้ากับเรา แล้วก็ซ้อมดู เอ็ม วี ดูเนื้ออะไรไปเรื่อยๆค่ะ ก็แบบฟังอะไรเงี้ยก็ซ้อมซ้อม แต่ว่าโหเสียดายมากเลยพอมาจริงๆแล้วก็แบบเสียงสั่นไม่ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
จะเศร้าจะซึมจะง้อยเหงาไปทำแม่เอานะก็ยิ้มเข้าไว้เดี๋ยวก็พ้นผ่านหมดเงินขาดแฟนถูกทิ้งหรือคิดเรื่องงานเอานะต้องลองไปวางแล้วจะดีเอง
น้องกู๊ดรู้ไหมว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเดีย ต้นทุนในตัวหนูหรือหรือแบบ พวกวัตถุดิบในตัวเนี่ย มันดีหน้าเปิดแล้วก็หน้าสวย นึกออกไหมคะหน้าหน้าสวยเสียงก็เพราะ
เสียงเสียงก็เพราะมาก
ขอบคุณค่ะ
เสียงก็เพราะแต่ทีนี้เนี่ย
เสียงเพราะมาก
มันยัง control ไม่ได้ ซึ่งพี่ว่ามันก็ไม่ยากถ้าเกิดเราได้เรียน
ค่ะ
จริงๆจังๆตัวหนูจะต้องทำตัวเองให้เก่งกว่านี้
ค่ะ
นะคะ
กรรมการก็บอกว่า ภายนอกของหนูเนี่ยคือโอเคแล้ว แต่ว่าความมั่นใจอะไรข้างในเนี่ยคือถ้าได้ฝึกกว่านี้ค่ะ ได้แบบมีพัฒนาการที่มากกว่านี้ก็น่าจะแบบโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
มีวันนี้ได้ก็เพราะว่ามีเธอ แต่วันนี้ขอให้เธอรับจากฉัน ไม่มากเท่าไร แต่ขอยืนยันให้หมดใจเลยละกัน คือฉันรักเธอ
ถ้าตูนอยากได้จริงๆมันก็จะต้องสู้กว่านี้อีก